เป็นนักฟุตบอลขวัญใจชาวไทย แต่เขาก็แอบมีคนที่แอบปลื้มอยู่เหมือนกัน วันนี้เลยขอจัด VIP Surprise มาให้ขวัญใจชาวไทยสิ้นหน่อย มาชมกันเลยครับว่าจะเป็นอะไร
ลึกลับซับซ้อน เอาละนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ
อ่า
ใช่ไหม โอเค นี่ครับ
อ่ะดูได้
เพลงครับตึง
ฟังเลย
ฝากถึงเรียกว่าน้องดุลละกันนะคะ น่าจะเป็นรุ่นน้องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของชมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ในฐานะ นักกีฬาที่ทำงานให้กับประเทศชาตินะคะ ก็สู้ๆค่ะวันไหนถ้าได้ไปบอลโลกนะคะชมจะไปเชียร์จริง ๆ สัญญา จริงๆ เรื่องของกระแสฟุตบอลในบ้านเราตอนนี้ชมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะที่เรา เริ่มมีเรียกว่าอะไรมีวัฒนธรรมการมาดูแบบดูบอลดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต่างประเทศเลยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสายที่ดีของวงการฟุตบอลเนอะที่น่าจะ ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเล่นลีกหรือว่าทีมชาติอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ทุกคน ขยันฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าเห็นวงการฟุตบอลไทยเนี่ยแบบก้าวไปข้างหน้าก้าวไปสู่ระดับโลกได้ก็จะดีใจมากๆค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
นี่
ครับ
เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยเนื่องจากเพื่อนๆไม่ได้ยินแล้วเพื่อนๆไม่
ตอนยิ้มว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้ด่าใช่ไหม
ก็ไม่ได้ด่าครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วเขาว่าไง
ก็ส่วนตัวก็ชอบ Chompoo อยู่แล้วครับ
เหรอ
ก็เขาเป็นคนนักแสดงที่น่ารักครับครับสวย
แล้วฝรั่งละมุดลำไยอย่างนี้ไม่ชอบ ชอบแต่ชมพู่
ครับ
เออ